นี่ครับ เห็ดถ่านครับพี่น้องครับเห็ดถ่าน อืม
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้สิพามาเฮ็ดลาบเห็ดนะครับผม เห็ดที่ไปเก็บมาได้เมื่อวานนี้แหละครับผม อันนี้ก็เห็ดกอนะครับผม มีเห็ดกอที่ดำๆนี่คือเห็ดถ่านนะครับผม พี่น้องเคยเห็นเห็ดถ่านไหมครับนี่ นี่เห็ดเด้อครับ นี่ดำๆนี่เห็ดถ่านนะครับ นี่ครับ เนี่ยเห็ดถ่านครับผม มาบ่เว้าหลายครับ เฮามาลงมือปรุงกันเลยครับผม อันนี้เอาไปนึ่งก่อนนะครับผม นึ่งก็ใส่อันเกลือจักหน่อยนะครับผม ปกติก็เห็ดที่เฮาเก็บได้เฮาก็จะมานึ่งแล้วก็กินกับแจ่วนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะเอามาลาบสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม อันนี้ใส่บักพริกลงไปนะครับผม ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับ ใส่บักพริกใส่น้ำปลาแดกนะครับ น้ำปลาไว้ใส่ทีหลังนะครับผม อันนี้ตามด้วยบักนาวนะครับ บักนาวเอาสีส้มๆเล็กน้อยพี่น้อง อื้อหือ เปรี้ยวปาก อื้อหือ ต่อไปก็หอมครับผม หอมกับบักพริกนะครับ บักพริกที่เป็นบักพริกซอยนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับ อื้อหือ ซิมเบิ่งนะครับ อื้อหือ เอา เอา ข้าวคั่วครับทีนี้ ผงชูรสหน่อย แล้วก็น้ำปลานิดนึงครับผม คลุกเข้านะครับ ให้เข้ากันครับ อื้อหือ หอมครับ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง ซิมครับซิม อื้อหือ โอ้ เกี๊ยวเกี๊ยว จัดจานเลยบัดนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอยู่ไฮอยู่หน้า Channel นะครับผมวันนี้จะพาพี่พาน้องนะครับ มากินข้าวนะครับกับลาบเห็ดนะครับผม ลาบเห็ดถ่านนะครับผม เห็ดดำๆนี่ครับ ครับ จะค่ำก่อนครับ อืม มี ผักที่มากินกับแกล้มก็จะมีผัก คันจองนะครับผมแล้วก็ ผักบุ้งนะครับ มีผักบุ้งแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับ เอา เอามาเริ่มกินกันเลยครับ อืมไปเก็บเห็ดมา เมื่อวานนี้นะครับผมได้หลายเติบนะครับ อืม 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 ใบผักคันจองแล้วพี่น้อง อืม อืมเห็ดก็บ่ได้ไปเก็บไกลครับเก็บอยู่ อั่นบ้านเจ้าของแหละครับ อื้อหืออืม นี่ครับ เห็ดถ่านครับพี่น้องครับเห็ดถ่าน อืม อื้อหือ <coughs> เห็ดนี่เป็นอาหารที่หากินยากอยู่เลยครับผม ปีหนึ่งนี่ได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ อื้อหือ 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 อืม ขอบคุณพี่น้อง ป้องปายชาว YouTube หลายๆด้วยครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่องผมผมก็ กลับไปเบิ่งให้ทุกคนนะครับผม แต่ว่าก็ จะช้าแน่นะครับผม ตามคิวนะครับผม <laughs> ผู้ลางคนก็ จัดให้สองคลิปสามคลิปพู้นนะครับ อื้อหือ อืม คลิปหน้าว่าสิพาเฮ็ดอัน อีกระปูครับผม อีปูนะครับ พอดีได้ปูมากนะครับ ขังไว้ อืม อืม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้เวลาเบิดเบิดเวลาต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ